เอาวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องอาชีพในฝันของนักเรียน นักเรียนจะต้องเติบโตขึ้นในอนาคต เมื่อโตขึ้นเราอยากจะประกอบอาชีพอะไร ใครอยากตอบยกมือขึ้น เก่งมากมือลง พระวิเดชโตขึ้นหนูอยากทำงานอะไรครับ
หนู อุ๊ย ผมอยากไปพัทยาเป็นนักเต้นโชว์ค่ะ อุ๊ย คุณครูคะ น้องฟ้าอยากตอบค่ะ
อ้าวน้องฟ้าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรครับ
หนูอยากเป็นผู้จัดการธนาคารค่ะ
เพราะอะไรล่ะ
เพราะพี่เขาทั้งเก่งใจดีเคยแจกลูกอมให้น้องฟ้าด้วย ตอนที่น้องฟ้าไปฝากเงินกับแม่ที่ธ.ก.ส.บ้านโคกค่ะ
พี่โดนคะจุ๊กมีเรื่องที่จะปรึกษาเรื่องยอดเงินฝากโรงเรียนธนาคารของเรา ช่วง 2-3 เดือนมานี่รู้สึกว่าเงินฝากของเราไม่กระเตื้องขึ้นเลยค่ะ
นั่นสิผมก็สังเกตเห็นเหมือนกัน แล้วเราจะทำยังไงดี
เอาอย่างนี้ดีไหมคะพรุ่งนี้จุ๊กจะประกาศเรื่องฝากเงินหน้าเสาธงลองดูเรื่องมันจะเป็นยังไง
ดีเหมือนกัน ถ้าได้ผลยังไงแล้วเราค่อยคุยกันอีกครั้ง
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะครูจะมาประชาสัมพันธ์เรื่องโรงเรียนธนาคารนะคะในช่วงนี้โรงเรียนธนาคารของเรามียอดเงินฝากลดลงนะคะครูก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนมาฝากเงินกันเยอะๆค่ะ
เส้นทางเข้าสู่ธนาคารใกล้เข้ามาแล้ว คุณครูคะหนูมีเรื่องจะบอกค่ะ ที่คุณครูบอกว่าโรงเรียนธนาคารมียอดฝากลดน้อยลง หนูรู้สาเหตุค่ะ เพื่อนๆส่วนมากบอกไม่กล้ามาฝากเงินเพราะอาย บางวันแม่ให้เงินมา10 บาท ซื้อขนมไป5-6 บาท เหลือเงินนิดเดียว เลยไม่กล้ามาฝากเงินเพราะอายค่ะ
อ้าวอย่างนั้นหรอกเหรอจะอายทำไม เงินมากเกินน้อยฝากสะสมทุกวันเดี๋ยวก็มากขึ้นเอง
หนูรู้วิธีค่ะครูที่จะทำให้ยอดเงินฝากโรงเรียนธนาคารมียอดพุ่งกระชูด
ขอให้นักเรียนปรบมือต้อนรับบุคคลพิเศษของเราที่จะมาพบกับนักเรียนในวันนี้นะคะขอเชิญน้องฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคน วันนี้น้องฟ้ามีสมุดเงินฝากโรงเรียนธนาคารมาให้ทุกคนดูค่ะ เมื่อปีกายนี้น้องฟ้าไม่เคยเห็นความสำคัญของการฝากเงินหรือการออมเงินเลย แต่น้องฟ้ามาคิดได้เมื่อได้เห็นภาพหลอดยาสีฟันของในหลวงที่ท่านใช้จนลีบแบน ท่านเป็นถึงเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ท่านยังประหยัดใช้ของอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่นั้นมา เงินมากเงินน้อย น้องฟ้าก็ฝากเงินกับโรงเรียนธนาคารของเราตลอด มีน้อยก็ฝากน้อย มีมากก็ฝากมาก ผ่านมา1 ปีแล้ว น้องฟ้ามีเงินฝากตั้ง 1,000 บาทนะคะ
น้องฟ้าว่าถ้าน้องฟ้าทำให้ยอดเงินฝากของโรงเรียนธนาคารสูงขึ้น น้องฟ้าอยากได้อะไรกับคุณครูคะ
น้องฟ้าอยากทำงานที่โรงเรียนธนาคารค่ะ รับน้องฟ้าด้วยนะคะ น้องฟ้าอยากทำจริงๆค่ะ
หนูยังเด็กอยู่นะลูก ไว้ให้อยู่ป.5 ป.6 ก่อนค่อยมาทำได้ไหม
น้องฟ้าอยากฝึกงานตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ให้น้องฟ้าไปปัดกวาดโต๊ะพี่ๆเขาก่อนก็ได้ค่ะ
อ้าวเอาอย่างนั้นก็ได้
เย้ ตอนนี้ไม่ได้เป็นผู้จัดการธนาคาร เป็นผู้จัดการฝุ่นไปก่อนก็ได้
오빤 강남스타일. 강남스타일.